เพื่อนๆชาว Seven Knights Rebirth เคยลังเลกันไหมครับผมว่าวันนี้เนี่ยฉันจะเอากุญแจไปฟาร์ม ruby หรือฉันจะเอากุญแจไปฟาร์มอุปกรณ์ดีครับ คลิปนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปฟาร์มมันพร้อมๆกัน สอง อย่างเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ Pay to Win Top Up ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน Pay to Win Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการลง raid บอสไปด้วย แล้วก็ฟาร์มตัวเด็กไปด้วยพร้อมๆกันในการใช้กุญแจแค่ครั้งเดียวนั่นเองนะครับอ่าแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าวิธีนี้เนี่ยถ้าคุณจะฟาร์มในระดับที่สูงที่สุดที่คุณฟาร์มได้เนี่ยของของตัวละครของคุณก็จะต้องแน่น หรือ C ของตัวละครก็จะต้องแน่นพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นมือใหม่นะครับอาจจะยังทำตามคลิปนี้ไม่ได้ หรืออาจจะทำตามได้แต่ระดับสูงๆก็จะยากหน่อยนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวละคร สาม ตัวแบกก่อนละกันนะครับ ตัวละครตัวแรกที่จะแบกเรานะครับผมนั่นก็คือเอสปาด้านั่นเองครับ เจเอสปาด้าเนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวของผมเนี่ยก็จัดมาถึง ซี หก เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ skill อัพเต็มหมดนะครับ พลังโจมตีเวทอยู่ที่ สามพันแปดร้อย นะครับ อัตรา cri อยู่ที่ สามสิบเอ็ด crit dam อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสอง นะครับ และจุดอ่อนอยู่ที่ สามสิบแปด นั่นเองนะครับเอสปาด้าเนี่ยจะมี cri บวกให้อยู่แล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าก็จะได้จากตัวของ skill passive นะครับจะได้ cri สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเพราะว่า สี่ stack นะครับอ่าอุปกรณ์หลักๆที่ผมใช้เนี่ยจะใช้เป็นอุปกรณ์เซตตีบอสเลยนะครับ จะใช้ crit dam เป็นออฟหลัก หนึ่ง อันนะครับผมและอีกอันนึงเนี่ยจะใช้เป็นจุดอ่อนนั่นเองนะครับผมอ่าก็จะใช้แบบนี้ส่วนเสื้อนะครับก็จะเน้นเป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดเลยนะครับออฟรองเนี่ยยังไม่ค่อยสวยมากนักนะครับถ้าเป็นไปได้เพื่อนๆควรจะหาออฟรองที่เป็นจุดอ่อน หรือ cri มาเติมเต็มให้ได้ร้อยนะครับเพื่อที่จะ confirm การฟาร์มได้เลยนะครับหรือหาประดับที่เป็นประดับเพิ่ม cri หรือประดับจุดอ่อนก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าเพื่อนๆมีประดับตัวไหนนั่นเองนะครับโอเค อันนี้คือตัวแรกนะครับตัวที่สองที่จะแบกนะครับตัวนี้จะปั้นค่อนข้างง่ายหน่อยก็คือคารอนนะครับคารอนเนี่ยไม่ต้องมีอะไรมากนะครับใส่เซตบล็อกยืนถึกๆได้เลยนะครับเลือดคารอนผมเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับผมอ่า skill จะอัพแค่พวก skill heal นะครับที่เต็มนะอันนี้ก็แอบโชคดีนิดนึงนะครับอ่าแล้วก็ออฟหลักเนี่ยก็จะเป็นออฟ เอช พี ออฟโจมตีนะครับคือจริงๆในส่วนของอ่าอาวุธเนี่ยจะใช้เป็นออฟเลือดทั้งหมดก็ได้เพราะว่า การเล่นแบบนี้เนี่ยเราจะไม่ได้ใช้คารอน heal แค่เอาไปยืนกันเลือดไหลเฉยๆทำยังไงก็ได้ให้คารอนเนี่ยถึกๆไปเลยนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ทำบล็อกร้อยไปเลยแต่ว่าของผมเนี่ยยังใส่ orb มั่วๆก็ยืนไหวละนะครับทำซีให้มันสูงๆแค่นั้นเองนะฮะแล้วก็เจาะช่องให้มันและอีกหนึ่งตัวละครที่จะมาแบกเราก็คือเดซี่นั่นเองนะครับเดซี่เนี่ยจะเป็นปัญหาอีกนิดนึงเหมือนกันนะครับเดซี่เนี่ยของผมเนี่ย ซี ศูนย์เลยนะครับได้มาตัวเดียวโดดๆเลยนะครับก็เดซี่หลักๆแค่ต้องฆ่าลูกให้ตายแต่ปัญหาคือเราต้องยืนรับ damage ให้ไหวด้วยนั่นเองนะครับตัวผมเนี่ยใส่เดซี่เป็นอัตรา cri สองชิ้นนะครับส่วนเกราะเนี่ยใส่เป็นลดความเสียหายสองชิ้นนั่นเองนะครับคือเหมือนอารมณ์แบบเป็นกึ่งกึ่ง damage แล้วก็ต้องยืนให้ได้ด้วยนะครับก็จะใส่ของประมาณนี้นั่นเองถ้าใครมีแหวนบล็อกแหวนอะไรถึกๆก็สามารถที่จะใส่เข้าไปช่วยให้เดซี่เนี่ยยืนได้นานขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนี่คือสามตัวละครนะครับที่จะสามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับถ้าถามผมว่าพี่ครับแล้วเราใช้แบ็คโรสเนี่ยแทนเจ้าเดซี่ได้ไหมคำตอบคือได้ครับแต่แน่นอนฮะงานหนักเนี่ยก็จะไปอยู่ที่เอสปาดาครับเพราะว่าแบ็คโรสเนี่ยมันไม่มี buff โจมตีเวทอะไรให้เลยนะครับเพราะนั้นแปลว่าเอสปาดาก็จะต้องทำของมากขึ้นกว่านี้อีกนั่นเองนะครับอ่าเดซี่ก็เลยจะได้เปรียบกว่าตรงที่มี buff พลังโจมตีเวทถึงสอง skill นะครับและไม่ทับกันด้วยนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูกันนะครับผมว่าไอ้ที่ผมบอกพูดมาเนี่ยมันเป็นยังไงครับนี่เลยนี่คือที่ผมกำลัง auto อยู่นะครับปุ๊บเข้าไปดูกันอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยมันคืออะไรครับนี่ฮะผมจะพาตัวเด็กน้อยมาสองตัวครับทุกคนนะฮะแล้วก็ปล่อยให้มันตายไปเลยครับนี่เรียบร้อยนะฮะและเราก็จะเริ่มด้วย skill บนของเดซี่เหมือนการเล่นวัวปกติเลยนะครับแล้วก็เอสปาด้าเนี่ยก็จะยิง skill ล่างแล้วก็ skill บนให้จบภายใน one hit นั่นเองนะครับอันนี้คือสูตรที่แบบว่าฟาร์มของไปด้วยแล้วก็ฟาร์มเลเวลของตัวละครไปด้วยพร้อมๆกันนะครับซึ่งถามว่าใช้ได้ทุกชั้นไหมใช้ได้ทุกชั้นเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากได้ของหกดาวตลอดก็ควรจะเป็นชั้นสิบนั่นเองถ้าอยากใช้วิธีนี้แต่ว่าไม่ได้แคร์เรื่อง item อะไรมากจะลดระดับไปอยู่ชั้นเก้าหรือชั้นแปดอะไรแบบนี้ก็ได้ครับนี่ฮะ loop การฟาร์มก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมอ่ะเนี่ยเห็นไหม drop ของด้วยเก็บเลเวลของตัวเด็กไปพร้อมๆกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู setting นิดนึงนะครับในเรื่องของการ setting นะครับก็จะไม่มีอะไรครับไอตัวนี้ผมเนี่ยติ๊กออกไว้เพื่อมีจังหวะบางจังหวะที่มันพลาดนะครับอ่าแล้วก็ต้องเปิดตัวนี้ด้วยนะครับเปลี่ยนอัศวินอัตโนมัติเมื่อเลเวลถึงจุดสูงสุดนั่นเองนะครับอ่าเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอาตัวเด็กสองตัวเนี้ยที่เป็นตัวเปลี่ยนไปเรื่อยๆพอเลเวลสามสิบปุ๊บตัวเด็กก็จะเปลี่ยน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 ไปเรื่อยๆนะครับอ่าแล้วก็ skill เนี่ยก็จะมาจัดลำดับเป็นเดซี่ก่อน skill ล่าง เอสปาดาก่อน skill บนเอสปาดาต่อ แล้วก็อาจจะใช้ skill ล่างของเดซี่มาเผื่อๆไว้เผื่อ damage ขาดอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่าแล้วก็เรื่องของการขายอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆฟาร์มระดับที่ไม่ใช่ระดับสิบนะครับผมก็สามารถที่จะขายพวกอุปกรณ์ห้าดาวทิ้งได้ด้วยนะครับโดยการมา setting ในส่วนของตรงนี้เพื่อขายอุปกรณ์อาวุธหรือเครื่องป้องกันห้าดาวนั่นเองโหมดเร่งความเร็วก็เปิดไว้นะครับให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับเริ่มมาครับตัวเด็กตายสองตัวนะครับเดซี่นะครับมา skill บนครับปึ๊บนี่มา skill บนปึ้งเรียบร้อยนะครับและเอสปาด้าต้องยิงให้ตายภายในสองนัดถ้าทำแบบนี้ได้นะครับคุณก็จะสามารถฟาร์มอุปกรณ์แล้วก็สามารถฟาร์มตัวเด็กไปพร้อมๆกันในเวลาเดียวกันได้นั่นเองนะครับแบบนี้ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเอากุญแจไปลง raid เนี่ยก็ได้ฟาร์ม ruby ด้วยนะเออไม่ได้แบบรู้สึกว่าเสียดายที่แบบวันนี้ไม่ได้ฟาร์ม ruby อะไรแบบนี้นั่นเองนะครับแต่ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าจะทำวิธีนี้เนี่ยของคุณก็จะต้องแน่นระดับหนึ่งด้วยนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะหยุดการต่อสู้ให้ดูนะครับอย่างนี้ครับผมลงมาห้าสิบรอบเนี่ยผมก็ fail ไปประมาณเจ็ดรอบก็มี fail บ้างอะไรบ้างนะครับแต่ก็จะเห็นว่านี่ฮะตัวละครที่พัฒนาเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยก็ไปแปดตัวแล้วนะเออนะครับคือได้เวลด้วยและของก็ได้มาเหมือนกันนี่เป็นไงอ่าประมาณนี้เลยนะครับมันก็จะเป็นอีกหนึ่ง way นะครับที่ได้ฟาร์มพร้อมกันสองอย่างเลยนั่นเองครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับเทคนิคนี้นะครับฟาร์มทั้งของฟาร์มทั้ง ruby ไปพร้อมๆกันนะครับก็บอกเลยว่ามันก็จะคุ้มค่ากุญแจมากๆเลยนะครับแต่วิธีนี้เนี่ยจะยังไม่เหมาะกับมือใหม่ที่เราไม่สามารถใช้สามตัวนั้นเนี่ยแบกได้นะครับเออเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะทำแบบนี้ได้ก็อย่าลืมปั้นเดซี่คารอนแล้วก็เอสปาด้าให้ของแน่นๆไปเลยเราจะได้มาฟาร์มแบบคุ้มๆแบบนี้เลยนะครับสมมุติว่าปัจจุบันเพื่อนๆเนี่ยสามารถ auto วัวสิบได้โดยที่ไม่ลากเด็กแต่ว่าพอลากเด็กแล้วเนี่ย auto วัวสิบไม่ได้เนี่ยจะยอมลดมาระดับเก้าก็ได้นะครับแต่แน่นอนฮะว่าระดับเก้าเนี่ยก็มีโอกาสที่มันจะไปออกตัวของอุปกรณ์ห้าดาวนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องลองคิดดูนะครับผมว่าเราจะฟาร์มเด็กแล้วเสี่ยงเอาของห้าดาวไหมนะครับหรือเราจะยอมดันตัวละครของเราให้แน่นกว่านี้แล้วมาลุยที่สิบแบบผมนั่นเองครับโอเคครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะทำทีมแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ประหยัดกุญแจไปด้วยนะครับถ้าชื่นชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ